วันนี้ถ้าเราจะจัดการกับเขมร ผมอยากจะฝากความคิดเห็นไปถึงแม่ทัพกุ้งสักนิดหนึ่งว่าเป็นไปได้ไหม เราปิดด่านแม่งอย่างเดียวตรงไหนก็แล้วแต่ปิดไปอย่างเดียวแล้วประกาศปิดถาวรไปเลยวันนี้ประเทศไทยก็สามารถที่จะสร้างกำแพงเมืองไทยได้แข่งกับเมืองจีนแม่งเลยแล้วติดประดับประดอยไปด้วยหลอดไฟสีแดงขาวน้ำเงินติดตลอดทางประมาณ800กิโลเมตรพี่น้องคิดว่ายังไงครับเราแข่งกับกำแพงเมืองจีนเลยมีกำแพงเมืองไทยแม่งเลยที่เรื่องต่อไปนี้เป็นไงครับเราก็จะเป็นอะไรแหล่งท่องเที่ยวที่อะไรฮะที่คนแม่งจะต้องขึ้นไปเดินกำแพงเมืองไทยถ้ามาถึงประเทศไทยไม่ผ่านกำแพงเมืองไทยมึงมาไม่ถึงอย่างนี้ดีไหมพี่น้องถ้าชอบก็กดหนึ่งให้หน่อยแล้วที่พูดมาไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้แค่อะไรครับไม่ต้องรัฐบาลนะเอาทหารบอกพี่น้องครับวันนี้เรารอช้าไม่ได้แล้ว ขอรับบริจาคพี่น้องคนละ50 บาทได้ไหมจะเอางบประมาณพวกนี้ ไปสร้างกำแพงเมืองไทยแม่ง800กว่ากิโล เงินมีเท่าไหร่สร้างเท่าไหร่สร้างเท่านั้น คุณเชื่อไหมไอ้เงิน 2-3 หมื่นล้านน่ะนิดเดียว นิดเดียวเลยผมว่ายังไงก็หาได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งทหารมองหน้าเจ้าสัวบอกเฮ้ยมึงว่าไง มึงจะยอมจ่ายไหมไอ้เจ้าสัวแม่งควักมาก่อนเลย500 ล้าน แล้วแม่งมีขี่เจ้าสัวแม่งมีขี่นายทุนนะเงิน 2-3 หมื่นล้านกูว่าแป๊บเดียวแล้วสร้างเสร็จปุ๊บแม่งกลายเป็นแลนด์มาร์คเลยระยะทาง800กว่ากิโล ของประเทศจีนนี่แม่งเท่าไหร่วะ 2,000 กว่าโลเรา800กว่าโลเราเป็นที่2ของโลกใบนี้แข่งกับกำแพงเมืองจีนคือกำแพงเมืองไทย ผมต้องการให้แม่ทัพภาคที่2ปิดด่านประกาศปิดด่านปอยเปตถาวร ช่องอะไรฮะไอ้พวกอะไรไอ้ด่านจันทบุรีตราดเนี่ยของกองทัพภาคที่1เนี่ย สร้างกำแพงเมืองไทยแข่งกับกำแพงเมืองจีนแม่งเลยเพราะจีนเป็นพี่ไทยเป็นน้อง ไม่มีปัญหาเลยพอนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกำแพงเมืองไทยเสร็จมึงยังเดินไหวอยู่ก็เชิญนิมนต์ไปที่กำแพงเมืองจีนไปล่ออีก 2,000 กว่าโลเดินให้ขาลากแม่งสักกระสิ้นเรื่องจริงไหมครับไม่ต้องเสียไพร่พล ไม่ต้องไปยิงปืน ไม่ต้องไปยิงหนังกระติก แต่ก็ดีครับเป็นสีสันเวลาหิวอะไรก็เป็นไงนกนึกบินอยู่ก็เป็นไงแต่ระวังบาปเท่านั้นเองอย่าไปยิงนกนะมีหนังกระติกเอาไว้ยิงเขมรอย่างเดียวยิงเขมรไม่บาป พระท่านบอกว่าจงฆ่าในสิ่งที่ควรฆ่าอะไรที่แม่งควรฆ่าก็ฆ่าแม่งทิ้งซะยกเว้นฆ่าสัตว์นะครับฆ่าสัตว์เช่นนกเอ่ยปลาเอ่ยหนูเอ่ยอะไรพวกนี้แม่เว้นแต่คนเขมรเท่านั้นที่ฆ่าได้เลยไม่ต้องรีบไม่ต้องตัดสินใจนานเห็นหน้าปุ๊บก็ยิงปั๊บเลยนะครับเพราะไอ้พวกนี้มันเหี้ย ฉะนั้นวิธีการจัดการเขมรไม่ใช่เรื่องยากแต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดมากกว่าการจัดการเขมร นะครับจันทบุรีตราดต้องปิดด่านให้หมด ปิดแบบปิดถาวร แล้ววันนี้ผมได้ข่าวว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จะกระโดดลงมาดูเรื่องของอะไรครับเรื่องของเศรษฐกิจตามแนวชายแดนอันนี้กูก็ดีใจนะอย่างน้อยมึงลืมตาสักทีหนึ่งมึงรู้ตัวด้วยว่าไอ้เหี้ยป่านนี้คนแม่งจะอดตายกันหมดแล้วมึงเพิ่งจะมาแต่ดีกว่าไม่มาเขาเรียกว่ามาช้าอย่างดีกว่าไม่มาส่วนมาแล้วจะทำอะไรได้บ้างกูไม่รู้มีหลายคนก็บอกป๋าให้ภูมิธรรมเขาเอาอีกแล้วบอกอุ้ยกูไม่สนใจเลยคนเนี้ย นี่ผมอยากจะฝากกองทัพฝากสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปตรวจบัตรประชาชนในภูมิธรรมหน่อย ว่าตกลงมันคนไทยแท้หรือเปล่านี่กูชักจะสงสัยแล้ว พูดจาทีไรเขมรเป็นคนดีทุกทีเหมือนกันอะไรฮะเหมือนกับนายกอิงเราอะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรแล้วลุงเขาเป็นคนดีเขาไม่อยากต่อสู้เขาไม่อยากรบดูสิดูเนี่ยคุณดูคอมเมนต์ของลุง uncle เราสิท่านบอกว่าเราเรียกร้องและแสวงหาสันติภาพ เราพร้อมที่จะก้าวสู่สันติภาพไปพร้อมๆกันแต่ในขณะเดียวกันเราต้องเคลื่อนพลไอ ออกตัวรักลุงดีชิบหายเป็นไงพอแฉพ่อก็ไปทีเดียวนะอุ้งอิงกูเดือดเลยของที่จะคืนเขาอิงบอกว่ากูไม่คืนแล้วอารมณ์ไม่ดี อารมณ์ไม่ดี อิงบอกไม่สบายใจถ้าคืนไปไม่สบายใจ อย่าเห็นว่าคืนนะถ้าเห็นว่าคืนนะมึง กับไอ้คำบางคำที่เขาพูดกันทั้งประเทศว่าไอ้พวกคนขายจุดจุดจุดเนี่ยแม่งจะเป็นพวกมึงหรือเปล่านะครับก็อย่าไปทำอย่างนั้นอะไรที่ดึงเชงได้ก็ดึงเชงต้องมีการตรวจสอบแม่งคนไทยกว่าจะได้ทรัพย์คืนเป็นไงต้องพิสูจน์แล้วพิสูจน์อีกต้องชี้แจงต้องชี้แจงที่มาของรายได้นี่เขมรบอกฮัลโหลลุงอยากได้เลยลุงบอกหนูนะเดี๋ยวหนูจัดให้ โอ้ยตายเลยถ้าอย่างนี้นะฉะนั้น นะครับวิธีการก็อย่างที่ผมบอกคือปิดด่านให้มันจบไปซะ พอเราประกาศปิดด่านเสร็จฮุนเซนตายสนิทเลยเพราะคนเขมรผมพูดไม่รู้กี่ครั้งแล้วว่าคนเขมรไปแดกอาหารเวียดนามไม่ได้มันแดกไม่เป็น ไปแดกอาหารจีนก็ไม่เข้าปากไปกินอาหารเวียดนามก็เห็นว่าตายห่าไปคนสองคนเขาได้ผักได้ปลามาเขาต้องล้างน้ำทำความสะอาดไอ้นี่หิวโหยแดกกันดิบๆเลย ไปแดกกันดิบๆไม่ต้องผ่านความร้อนแดกไปก็ยาฆ่าแมลงไงก็ตายไงแล้วไปโทษเวียดนามเขาอีกไอ้ส้นตีนเรื่องที่มันสำคัญต่อจากนี้ไปเนี่ยนะฮะมีคนเขาบอกว่าอเมริกาแม่งไปพม่าแล้ว แม่งไปพม่าอีกแล้วแม่งเตรียมจะไปสนับสนุนให้พม่าหักหลังจีนกูบอกได้คำเดียวเลยนะ พม่าเขาไม่เหมือนเขมร พม่าเขาไม่เหมือนเขมรและที่สำคัญ มึงจะส่งเงินส่งทองไปให้พม่าเท่าไหร่อะไรยังไงก็แล้วแต่แต่สุดท้ายยังไงก็แล้วแต่ไอ้ลูกหลานมังกระดอยาวมันก็ไม่เนรคุณจีน นะครับไม่เนรคุณจีนเพราะเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติไอ้มองขยินไอ้มองมองยุนไอ้มังกระดอยาวเนี่ยถ้าเกิดมันแพ้สงครามขึ้นมาเนี่ยมันจะหนีไปประเทศอื่นไม่ได้นอกจากจีนกับรัสเซีย ดังนั้นมันแตะจีนกับรัสเซียมันถึงอยู่ได้ไงแต่ทีนี้ที่พม่ามันแพ้ต้องเสียเมืองไปเพราะว่าอะไรฮะเป็นเพราะว่ามินออนไลน์มันไม่เชื่อไง มันหัวรั้นไง นะครับมันรั้นอย่างเดียวเลยและที่สำคัญที่สุดการรบครั้งนี้ผมว่าจีนกับอินเดียจะคุยกันได้ เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าอินเดียมันสนับสนุนไอ้นี่ไงกลุ่มอารากัน อินเดียสนับสนุนอารากันเพื่อจะไปกระทืบอะไรฮะเนปิดอ เนปิดอนี่คือศูนย์กลางการสั่งการของมินออนไลน์เขาจะไปกระทืบตรงนั้นเนี่ยเมื่อเขายึดเนปิดอได้ทุกอย่างก็จบ แต่จีนยังค้ำยันอยู่นะครับจีนเอ่ยรัสเซียเอ่ยยังค้ำแต่ว่ารัสเซียเขาก็มาเป็นคนกลางไก่เกลี่ยและวันนี้จีนเขาจับมือกับอินเดียอินเดียบอกฮัลโหลยูเดี๋ยวจะกูซื้อเครื่องบินด้วยนะ ไม่ต้องห่วงครับพม่ายังไงก็ไม่ฉีกกฎแน่นอนและที่สำคัญนะฮะพม่ากับอินเดีย น่าจะคุยกันรู้เรื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งผ่านคนกลางอย่างรัสเซีย วันนี้อินเดียก็โดนสหรัฐเล่น วันนี้ฮุนเซนก็เหมือนจะรู้ชะตากรรมตัวเองนะครับแล้วฮุนเซนก็ยังคิดว่าศูนย์กลางปฏิบัติการของเขาคืออยู่ที่บ้านของเขาเอง เขามั่นใจอย่างนั้นเขาเชื่อว่าเขาอวยโดนัลด์ทรัมป์แล้วเขาจะอยู่รอดเขาเชื่อว่าโดนัลด์ทรัมป์ไม่เหมือนจีน จีนนั้นก็เป็นอะไรจีนนั้นเป็นนักลงทุน แต่สหรัฐอเมริกานั้นเป็นนักบุญที่ลงทุนและปล้นทีหลัง แต่ว่านายฮุนเซนเขาไม่ได้คิดอะไรมากเขาคิดว่าวันนี้กูแบมือขอได้กูขอก่อนแล้วเดี๋ยวคุณคอยดูได้เลยเดี๋ยวถ้าเกิดไอ้ทรัมป์มันรำคาญขึ้นมามันไม่ให้เงินไม่ให้อะไรขึ้นมามันบอกมึงไปจัดการให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวกูทุ่มเงินให้ คุณเชื่อผมเถอะครับ ไอ้ฮุนเซนจะไม่ฟังสหรัฐอีกต่อไปมันจะไม่ฟังสหรัฐอีกต่อไปแล้วทีนี้มันก็จะไม่เหลือใคร ทีนี้ล่ะสบายง่ายๆเลยมันปิดประเทศเลย พอปิดประเทศเสร็จมันประกาศปลดสีหมุนีทิ้งและมันจะสถาปนาตัวเองขึ้นมาครองราชย์แทนจากนั้นมาก็วิ่งแจ้นไปที่ UNSC พยายามทำทุกอย่างให้โลกรู้แต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฮุนเซนทำไปนั้นจะสูญเปล่า นะครับก็คือพูดง่ายๆว่า ชะตากรรมของเขมรวันนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่จีนนะฮะ จีนนี่เขาไม่สนใจแล้วเขาเตรียมจะใช้มาตรการของเขา แต่อเมริกาที่เข้าไปแหย่ขาอยู่ตอนนี้ นะครับเขาจะเลือกใครระหว่างส่งฮุนเซนขึ้นไปเป็นเบอร์หนึ่ง นะครับหรือเอาสมรังสีมาเป็นเบอร์หนึ่ง สมรังสีก็คือคนขายชาติฮุนเซนนี่ขายทั้งประเทศเลย ขายหมดเลย สรุปแล้วไอ้สองตัวนี้ก็เหี้ยพอๆกัน แล้วถามว่าอเมริกาจะเลือกใครลุงแซมจะจิ้มเอาใครซึ่งผมบอกได้เลยผมกล้าฟันธงเลยว่า ไอ้ลุงแซมหรือโดนัลด์ทรัมป์ไม่เลือกทั้งสองคนนี้ เพราะเขาต้องการมาเหยียบเขมรเพื่อมากระทบกับจีนกับรัสเซียเท่านั้นเขาต้องการแสดงแสนยานุภาพว่าถ้าเกิดกูจะเหยียบตรงไหนตรงนั้นกูเหยียบได้ตรงนั้นกูสั่งได้ เผอิญไอ้ประเทศเขมรเป็นประเทศที่มึงจะสั่งอะไรกันแล้วแต่ขอตังกูด้วย ถ้ามึงตังหล่นลงมากูก็พร้อมทำตามมึง อะไรประมาณนั้นนะครับเหมือนกับจีนน่ะจีนเนี่ยนะครับงดความช่วยเหลือในหลายๆด้านไอ้เขมรก็เลยหันไปพึ่งพาอเมริกา วันนี้ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตก็มีปากมีเสียงกันนะครับไอ้ฮุนมาเน็ตต้องการที่จะอะไรครับต้องการที่จะเดินสายอเมริกาจ๋าๆเลยคือฮุนมาเน็ตตัดสินใจแล้วว่ากูไม่เอาจีนแล้วกูจะขอเดินสายจ๋าเลยแต่ไอ้ฮุนเซนนั่นก็โกรธลูกมันไงก็บอกว่า ไอ้เหี้ยทุกวันนี้เนี่ยกูส่งเสริมให้มึงเป็นนายกได้ทุกวันนี้กูทุ่มทุนเพื่อมึง มึงรู้หรือเปล่าว่าคนเขมรจริงๆไอ้พวก democracy ทั้งหลายที่มันอยู่ในคุกเนี่ยมันไม่เอามึงกับกู มันบอกมึงกับกูไม่ใช่เขมรแท้ มันบอกถ้าจะเอาพวกมึงกับกูเนี่ยเอาใครดีครับ เอาไอ้เตียบันดีกว่าอย่างน้อยเตียบันแม่งก็เป็นคนไทยที่อยู่ในเขมร เขาเชื่อมั่นในเตียบันไอ้เตียบันแม่งก็เป็นคนแก่ใจเสาะไปซะแล้วไอ้เฮียไม่กล้าถ้าอย่างนั้นน่ะคงจะกลัวสมัยตอนที่มันอยู่เกาะกงแล้วโดนนโรดมไล่ยิงเนี่ยจนกระทั่งขึ้นบกมาแล้วมาเป็นทหารเนี่ย มันก็กลัวตรงนั้นวันนี้ก็กลายเป็นคนแก่ปอดแหกไปซะแล้วก็พึ่งพาไม่ได้เพราะคนเขมรจริงๆเขาไม่เอาไอ้ครอบครัวนี้เขามองว่าไอ้ฮุนเซนไอ้ฮุนมาเน็ตไอ้นางบุญลานีไอ้พวกนี้มันคือขแมกอม ไอ้ขแมกอมมันก็คือพวกมาจากเวียดนาม มาเอากันปี้กันเสร็จเรียบร้อยก็เกิดมาอยู่ในเขมรแล้วก็ไปเรียนเมืองนอกมาแล้วหลังจากนั้นมามันก็มากระทืบคนเขมรโดยตรงเหมือนกับไอ้ประเทศพม่าที่เขาอะไรครับที่นายพลเนวินไม่เอานาย พลองซานอะ ที่พม่าเขาไม่เอาก็คือตรงนี้ เนวินเขาบอกว่านายพลองซานไม่ใช่พม่าแท้ นายพลองซานมีสายเลือดกาฝาก เขายัดข้อหานี้ให้นายพลองซานเรียบร้อยแล้วเขาฉีกสัญญาปางหลงทิ้งเลยหลังจากนั้นมาก็เป็นไงครับเนวินก็เดินตามนโยบายเหมือนกับพรพจน์คือฆ่าแม่งหมดเลยทีนี้แต่สุดท้ายตัวเองก็ไปไม่รอด เหมือนกับนายพรพจน์ นายพรพจน์เองก็ถูกปลูกฝังมาจากลัทธิคอมมิวนิสต์ของจีนเหมือนกับนายสีหนุ พรพจน์ฮุนเซน เขียวสัมพันธ์ เฮงสำลินไอ้พวกนี้มันเรียนที่เดียวกันมามันเป็นเพื่อนกันมาก่อน แล้วมันนิยมชมชอบระบบคอมมิวนิสต์มันไปดูงานที่คอมมิวนิสต์มันไปดูงานที่ประเทศจีนในยุคสงครามวัฒนธรรมที่มี นายเหมาเจ๋อตงเนี่ยเป็นประธานาธิบดีแต่พวกนี้มันอยู่ได้ไม่นาน หลังจาก10 ปีขึ้นไปผ่านไปที่นายเหมาเจ๋อตงขึ้นครองอำนาจ ตอนนั้นก็เริ่มมีกลุ่มต่อต้าน ในเหมาเจ๋อตงแต่ว่านายเหมาเจ๋อตงก็ใช้เด็กๆเนี่ยมาเป็นโล่กำบัง มีกลุ่มเลดการ์ดขึ้นมาและกลุ่มเลดการ์ดที่โผล่ขึ้นมาเมืองจีนแม่งไม่ใช่เหมาเจ๋อตงเป็นคนก่อตั้งด้วยไอ้เด็กเหี้ยคนนึงไงคอยจดชื่อจดนามสกุลคนที่ด่าเหมาเจ๋อตงไปฟ้องตำรวจ ตำรวจแม่งก็ไล่จับจับไปจับมาถึงหูเหมาเจ๋อตงบอกนั้นน้องมึงไม่ต้องเรียนแล้ววันมึงก็เป็นไงมึงมานั่งจดชื่อเลยดีกว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้รัฐบาลเหมาเจ๋อตงก็สนับสนุนไอ้กลุ่มนี้ขึ้นมาเป็นเลดการ์ดติดแขนแดงเหมือนกับสารวัตรทหารบ้านเราอะ เหมือนกันเลยเพียงแต่ของมันไม่มีคำว่าสอหอเท่านั้นเองนะครับของมันมีอะไรเลดการ์ดภาษาจีนสองตัวฉีเฮ้ยฉีเฮ้าอะไรนั่นน่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่งครูบาอาจารย์ที่สอนหนังสือแม่งจดชื่อส่งตำรวจหมดตำรวจแม่งก็ไล่จับครูทั้งโรงเรียนเลยพ่อแม่มันยังจับเลยถ้าพ่อแม่มันพูดถึงประธานเหมาไม่ดีปุ๊บแม่งจดชื่อส่งตำรวจเลยนี่พ่อผมเองแม่ผมเองครับจับแม่งเลยฮะ มันไม่รักประธาน ไอ้พรพจน์ไอ้ศรีหนุมันเห็นว่าเอ้ยไอ้เหี้ยพระปกครองอย่างนี้แม่งเข้มแข็งดีเว้ย ทุกคนแม่งเสมอภาคกันแต่ผู้นำแม่งกินหรูอยู่สบายไอ้พรพจน์ก็เลยเอาบ้าง สิ่งแรกที่ไอ้พรพจน์จะจัดการก็คือไอ้สีหนุ ไอ้สีหนุบอกโอ้โหนี่กูเพื่อนมึงเลยนะเนี่ยเหี้ยมึงยังจะเอากูอีกเหรอ ขอให้กูอยู่อย่างสบายสบายกันแล้วกันกูไม่ยุ่งกับมึง ไอ้พรพจน์ในฐานะเพื่อนเรียนร่วมชั้นก็บอกไม่เป็นไรงั้นมึงอยู่ในวังของมึงไปนะที่เหลือกูจัดการเอง เพราะอย่างน้อยพรพจน์มันก็มองว่าถ้ามีสีหนุอยู่ในกำมือคนยังฟังสีหนุมากกว่าไง จากนั้นมันก็ทำไปทำมาจนกระทั่งมันจะกระทืบสีหนุ ไอ้สีหนุก็เตรียมตัวจะหนีปรากฏว่าเขมรแม่งนะฮะไอ้ฮุนเซนหนีไปแล้วไปเอาเวียดนามเข้ามา จากนั้นมาปุ๊บมันก็มาถล่มไอ้พรพจน์ไอ้พรพจน์ก็หนีเลยเพราะตอนนั้นนะไอ้พรพจน์ไอ้สีหนุไอ้ฮุนเซนเนี่ย ไอ้เขียวสัมพันธ์เนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ย มันไปกระทืบนายพลลอนนอน นายพลลอนนอนมันเป็นพวกไอ้ประชาธิปไตยฝ่ายสหรัฐอเมริกาแล้วสหรัฐทุ่มทุนไปทุ่มทุนมาจู่ๆก็ไม่ให้ตังค์ถ้าอย่างนั้นนะ ไอ้ลอนนอนก็บอกอ้าวเฮียถ้าอย่างนี้กูจะไปสู้ยังไงก็เพ่นก่อนดีกว่าจริงไหมครับหนีไปไม่ทันทิ้งเมียทิ้งลูกเอาไว้ปรากฏว่าเมียของนายพลลอนนอนเป็นไงก็ตายห่าอยู่ในคุกที่ เพิ่งจะได้รับการนะครับสถาปนาโปรโมทเป็นมรดกโลกกูก็แปลกใจนะไอ้สัสสถานที่ฆ่าคนเนี่ยมึงไม่ควรเก็บไว้มึงควรจะอะไรฮะมีเฉพาะรูปถ่ายไอ้สัญลักษณ์ควรจะทิ้งไปเลยควรจะระเบิดทิ้งควรจะทำลายทิ้งเพราะแม่งคือตราบาปของคนเขมรทั้งหมดเป็นตราบาปของคนเขมรทั้งหมดว่าเป็นตราบาปของสีหนุด้วยเพราะหนึ่งในจำนวนนั้นการคบกันของพรพจน์ก็มีสีหนุอยู่ แล้วคนที่ปล่อยให้ฆ่าคนเขมรด้วยกันนั่นก็คืออะไรอะถ้าสีหนุไม่ไฟเขียวผมถามว่าไอ้พรพจน์ไอ้ฮุนเซนมันจะกล้าไหม เพราะทุกคนยังเชื่ออยู่ว่าสีหนุถูกเอาปืนจ่อหัวบังคับให้นั่งเฉยๆความจริงแล้วนะมันรู้กันหมดพวกนี้ สุดท้ายไปสุดจริงๆคือไอ้พรพจน์ก็ล่มสลายไปไอ้ฮุนเซนก็โผล่หัวมาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศจากนั้นมามันก็ตะบี้ตะบันสีหนุซะต้องสละตำแหน่งนายกเหลือแต่เป็นกษัตริย์อย่างเดียวและท้ายที่สุดนะครับแม่งเขียนรัฐธรรมนูญใหม่เสร็จเรียบร้อยแม่งไล่สีหนุไปเมืองจีนเลยไอ้สีหนุแม่งไปฝรั่งเศสเสร็จปุ๊บเป็นยังไงครับแม่งด่าประเทศไทย ไปถึงฝรั่งเศสด่าประเทศไทยหาว่าไทยไปสนับสนุนฮุนเซนอาวุธต่างๆพวกนี้มันไทยไม่ได้เกี่ยวเลยไม่ได้รู้เลยนี่เตี้ยอยู่แล้วนี่ถ้าเจอตัวจริงๆจะตบให้เตี้ยยิ่งกว่าเดิมอีกพอไปถึงฝรั่งเศสแม่งทำหนังสือด่าไทยออกอากาศสถานีวิทยุคุยถึงคนเขมรแล้วด่าไทยเสร็จเรียบร้อยฝรั่งเศสบอกอยู่ไม่ได้แล้วเฮียถ้ามึงด่าเขาอย่างเงี้ยมึงไปไปไหนก็ไปขอไปจีนทีนี้ไอ้สีหนุเขาก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเหมาเจ๋อตง เขาก็มีความสัมพันธ์ที่ดีและเขาก็สนิทกับเติ้งเสี่ยวผิง เขาก็เลยได้เข้าไปอยู่จีนในระหว่างที่ไปอยู่จีนก็ออกอากาศนะถล่มฮุนเซนอย่างเดียวเลยไอ้ฮุนเซนเดือดชิบหายเลยก็จับญาติโกโหติกาแม่งล้อมอยู่ในวังเนี่ย พึ่งนี้มึงจัดรายการอีกนะญาติมึงไม่เหลือ ไอ้เตี้ยหายสาบสูญไปเหมือนกับรายการแม่งถูกแบนทิ้งเลยอะจู่ๆก็เสียงออกอากาศของไอ้เตี้ยหายไปเลย สุดท้ายก็ต้องมาคุยเลยครับต้องมาคุยกับฮุนเซนขอกลับเข้ามา ขอกลับเข้ามาแล้วก็จะมานั่งเป็นเด็กดีให้ฮุนเซนลูบหัวเล่นเกาคางเล่นก็คือกลับมานั่งเป็นกษัตริย์เขมรความจริงสถาบันของเขมรมันสิ้นอำนาจตั้งแต่สมัยสีหนุแล้ว มันจบไปแล้วตั้งแต่รัฐมนตรีต่างประเทศที่ชื่อนายฮุนเซนจากนั้นมาก็ขยันมาเป็นนายกแล้วการเป็นนายกของนายฮุนเซนก็คือไปปล้นจากสีหนุมาอีกทีหนึ่งพอปล้นเสร็จเรียบร้อยยังไม่พอขอตำแหน่งอัครมหาเสนาบดีปิดปี้ปิดโตเตเตโชโดไม่รู้ล้มเพิ่มเติมเข้าไปอีกเสร็จจากนั้นมาสีหนุก็ถูกตะเพิด เสร็จก็ต่อมาก็เป็นการแต่งตั้งที่การแต่งตั้งไอ้กฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยมันถูกเขียนไว้ตั้งนานแล้วว่า นายฮุนเซนนายกรัฐมนตรีจะต้องเป็นประธานในการเลือกกษัตริย์องค์ต่อไปโดยมีคณะสมเด็จสังฆราช1คนนายฮุนเซน1คนในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีแต่ตอนนั้นเป็นนายกอยู่ยังไม่มีประธานวุฒิสภาก็เป็นนายกแล้วก็อะไรฮะ เสร็จสองไอ้คนนี้ก็เลือกขึ้นมาก็หยิบฉวยไปหยิบฉวยมา จะเอาเจ้ารณฤทธิ์ขึ้นมาเป็น ก็ให้เจ้ารณฤทธิ์ขึ้นมาเป็นกษัตริย์แต่เจ้ารณฤทธิ์ก็จะล้างแค้นแทนพ่อเสือกมาลงมาเล่นการเมืองอีกขาหนึ่งปรากฏว่าชนะการเลือกตั้งใสเลยทีนี้ ชนะการเลือกตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วไอ้ฮุนเซนแม่งก็โกรธไงพอแม่งโกรธเสร็จปุ๊บแม่งถามให้มึงจะเป็นนายกหรือมึงจะเป็นกษัตริย์มึงเอาดีๆนะกูถามมึงก่อนนะถ้ามึงเลือกแต่มึงเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะไอ้รณฤทธิ์บอกงั้นกูขอเป็นอะไรครับกูขอเป็นนายกรัฐมนตรีแม่งฉลาดชิบหายเลยไอ้เฮียกูถึงว่าทำไมแม่งเรียนมาละ2 ชั่วโมงกษัตริย์แม่งฉลาดบอกกูขอเป็นนายกไอ้ฮุนเซนอย่างนี้เลย เสร็จโก เรียบร้อยเลย เสร็จปุ๊บบริหารไปบริหารมาไอ้เจ้ารณฤทธิ์แม่งถามฮุนเซนมึงเป็นอะไรเนี่ยทำไมกูเดินไปเดินมามึงต้องตามกูตลอด ไอ้ฮุนเซนก็พูดตรงๆบอกกูขอเป็นนายกด้วยคนเดียว ไอ้รณฤทธิ์ก็บอกฮะ มึงจะบ้าเหรอไอ้เหี้ยนายกประเทศเดียวเขามีคนเดียวเอ้ยในประเทศอื่นนี่ประเทศกูเองประเทศใครนะประเทศพวกเราไง พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงฮะ มีนายกสองคน พอมีนายกสองคนเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ไอ้เหี้ยนี่จะไปเปิดงานที่ไหนไอ้รณฤทธิ์จะไปเปิดงานที่นู่นจะเดินไปที่นี่ไอ้ฮุนเซนเดินตามติดตลอดเหมือนเงาตามตัวเลยอะ คอยดูพฤติการของไอ้รณฤทธิ์สุดท้ายเดินไม่ไหว เหนื่อยอะคงจะเหนื่อยเขาก็คงคิดในใจว่าเฮ้ยเหี้ยนี่ทำไมขยันเปิดงานจังเลยวะวันพระวันเพ้อนี่มึงไม่พักผ่อนเลยเหรอ ก็สุดท้ายก็ต้องคุยกับรณฤทธิ์ว่า เฮ้ย มึงช่วยไปเป็นตัวแทนของประเทศไปที่ประเทศนี้หน่อย ไปฝรั่งเศสหน่อยพอเสร็จเรียบร้อยแล้วพอรณฤทธิ์แม่งเดินทางไปฝรั่งเศสแม่งเหลือนายกคนเดียวคนที่สอง ไอ้ฮุนเซนสถาปนาปลดนายกคนแรกไอ้รณฤทธิ์แม่งกลับเข้าประเทศไม่ได้ เลยทีนี้ รณฤทธิ์แม่งต้องหนีไปต่างประเทศแล้วมันกลับไม่ได้เพราะไอ้ฮุนเซนปฏิวัติหมดแล้วอะ ยึดอำนาจหมดแล้ว ทีนี้ก็มาแต่งตั้งสีหมุนี สุดท้ายไอ้ฮุนเซนก็ลากสีหมุนีไปลากกษัตริย์ตัวเองออกมาเล่นเกมเลยฮะเกมทำลายล้างประเทศ